สบายดีพี่น้อง หลังจากกินข้าวแลงแล้วค่ะ เสร็จสรรพ สองนางกะฮูนๆ ออกค่ะ หาอยู่หากินไว้กินเช้ามื้ออื่นค่ะ
สบายดีพี่น้อง
นำหน้าพาทางโดยเจ๊ออ
มื้อนี้สิพาไปจับปลา อาวุธนั่นก็คือเสียม เฮาต้องได้ให้เต็มถุงมื้อนี้ มา มา
พี่น้อง อาวุธของนางน่ะได้เสียม บ่ได้มีเหล็กแหลมนะคะ นำนางไปว่านางสิเป็นจังใด มันสิได้กินได้หยำอยู่บ่พี่น้องเอ้ย โอ้เฮ้ย มันคือโหกแท้
ค่ะ
ตายพี่น้อง
มันต้องผ่านป่าผ่านดง
เป็นกระเทยอีหยังคือมาสมบุกสมบันแท้ ทอกระเทยอดทน <laughs> เป็นทอกระเทยอดทนเหมือนเจ๊อำมาลา
บ่แม่นเห็ดปวกบ่เฮ้ย
แม่ สิบ่มานซะบ่ขนาดน่ะ มาแล้วก็พ้อเห็ดปวก มานั่งเฝ้าอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นผัดว่า กลางคืนผัดว่ามาเยี่ยมผัดว่าพ้อเห็ดปวก ฝนตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย ซุ่ม
เฮาต้องค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เจาะ
เว้าเองก็บ่ได้บ่
ได้อยู่ มันบ่ฮู้ภาษาเฮา แต่มันสิตกใจเฮา
ข้าแต่อันนี้กล้องพี่น้องนะ ผัดว่าลมหัวฟาดลงนี่ ยังไม่ได้อาบน้ำค่ะ ตอนนี้ก็
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ไม่เป็นหรอก อันนี้มานำเจ๊ออเฉยๆ เจ๊ออเธอเคยเยียงนะคะ เคยไต้ เคยก้าน
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดบ่อนหากินของนางแล้ว
แต่ว่าอุปกรณ์การหากินของเธอนี่ที่ฉันบ่อยากไว้ใจบ่ได้เสียม เธอสิเฮ็ดอะไร เธอสิซัดใส่เลยบ่
ว่ามันสิได้กินบ่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มาลมแท้
แนมหาปลาคือบ่เห็นจักโต
ฝนตก
อุ้ยน้อย
เออ
นี่ ปลาเมื่อคืนนี่ข่อย
เอาโกย
ข่อย นี่เสียมข่อยสับมันน่ะ มันกระเดิดลงน้ำบัด
โอ้
บัดที่นี่มันขึ้นมา โอ้ย น่าเสียดายเนาะ
โอ้
ข่อยว่าอยู่ ข่อยว่าสิมาจอบ
ยังบ่เน่าบ่จักเฮ้ย
เน่าแล้ว
อ้าย
ข่อยว่าสิมาจอบอีกรอบสอง
สัตว์เสียมใส่ มันบ่ตื่นบ่เฮ้ย
โอ้ย น่าเสียดายเนาะ
ว่าจะได้กินไหมหนอวันนี้
ได้กินแท้
ก็อยู่ในหนองแม่ย่าอ้วนนี่แหละพี่น้องเอ๋ย
อยู่หนองแม่ย่าอ้วน อุ้ย หอยเชอรี่คือหลายจังซี่
แม่นบ่ มันเป็นลูกจังหลาย โอ้ย บ่เห็นหุงนำเธอเด้
นี่หอยเชอรี่
อีหยังซะเฮ้ย อันนี้นะ
หอยปังอันนี้นะ
อันนี้อีหยังซะ
ใส่
เอาเองตาเองลาย
ตัวนี้นะหอยปังได้สิ บ่แม่นหอยเชอรี่
แม่นบ่
เออ ค่ะ
เออ บ้านตัวก็เอิ้นคือบ้านเองนะ บ้านอันนางอำมาลาเพิ่นว่าเอิ้นบักหอย
หอยโข่ง
โอ้ เอาเองเห็นอีหยังมาเมื่อกี้นี่
มันเป็นยังไง
โอ้ย ฟางตาซื่อๆ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อุ้ย หอยคือหลายจังซี่
เอาหอยติล่ะ มันบ่ได้กะ เอาหอยไว้อันน่ะมื้ออื่น
โอ้ เอาไว้ให้ยายหลานตำสู่กินเนาะ
เออ
ไม่ใส่เลย
<laughs> บัดสิงมๆ มาเก็บว่าบ่เห็น
บัดสิมาหาเอาคือบ่เห็นแล้วบัดนี้
โอ้ย
เนี่ย อุ้ย หลายให้
แม่นบ่เฮ้ย กูคือบ่เห็นหุ่งวะ ตาบ่ดี
ปลา
ปลาหยังนะ ปลานิล
ปลานิล
เอ้า อยู่ว่ามันน้อยแท้น่ะ เดี๋ยวๆๆ พี่น้อง
จะได้มากันเล็ดต่ำ
ปลานิล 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 ใส่ละ คือเหลือมแท้ ดีนะ
เห็นบ่
ปลานิลค่ะ มันน้อยไม่เอาค่ะ จะเอาแต่ปลาข่อนะคะ
มื้อนี้มันฝนตก มันน้ำเย็น มันบ่ขึ้น
อ้าว จังซั่นติ คันอากาศร้อนมันอุ่นแล้วมัน
ถ้าอากาศร้อนมัน น้ำร้อนๆ มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมา
อ๋อ คันซั่นก็สิหาหอยไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ฉะนั้นเฮาก็ต้อง บ่ได้ปลา เฮาก็เอาหอยตัว
วันนี้เจ๊ออพาออกล่านะคะ ตอนกลางคืนนี้เธอถนัดค่ะ
ค่ะ
เธอถนัดออกตอนกลางคืนค่ะ
ค่ะ ถนัดออกหากินกลางคืน
แต่แถวอยู่แถวบ้านมึงห้ามล้ำเขตนะ <laughs> เขตไผเขตมันเด้อ คันยามห่อข้าวคือกันพี่น้อง ห่อข้าวสาก ห่อข้าวประดับดินนี่กาต้องเว้ากันแหละ มึงห้ามกายเขตกูมาเด้อว่ะ
ห้ามบ่ให้ไปกินเขต
เจ๊อำมาลาคือกัน มึงห้ามกายเขตกูมาว่ะ
ต้องกินเขตของไผ
เขตไผเขตมันค่ะ ห้ามล้ำเขตค่ะ ไม่งั้นมันก็จะแสงก็จะชนกัน เอาไปเอามาก็สิได้หาเก็บเอาหอยนี่แหละพี่น้อง คันบ่ได้ก็ได้
ใจเย็นนิดหน่อย ฮะก็มาหอยคือหัวใหญ่แท้สิ
เสื้อ ไม่ใช่ มึงว่ามาหอยซี่กันนะ
นี่ดิ
เออ เนาะ
อุ้ย มันหอย
อ้า มันกินหยังนั่นน่ะ
มันบ่ได้กินหยัง อันนี้หนวดมัน
แม่นแต่บ่ อ๋อ มันเป็นอะไรมาหอยซี่กันน่ะ
โอ้ย
มันเป็นอะไร
มันก็ขี้กันอุ้มลุ่มอุ้มลุ่มมาเด้
เนี่ย น้ำคือบ่ตีงใส่มันคือเซิงกันค่อยแท้
ตั้งแต่มันคือบ่ น้ำคือบ่เพิ่มเฮ้ย
<laughs> สิมาวิจัยอันมาห้อยเซิงกันแล้วบัดนี้
มันคนเซิงกันคือน้ำติ่งภาพภาพภาพ
อันเว้ากันดิบดีสิมาเยื่องปลาพี่น้อง สุดท้ายก็ได้หอยค่ะ
บ่ เฮาต้องเอาทุกอย่าง เอา
พ่อยังเอาอันนั้นล่ะค่ะ
เฮาต้องเอา
หอยหลายๆ เด้
ต้องเก็บหอยก่อน
หน่อยโทรศัพท์จมลงน้ำนี่ก็ยิงแค้วเลยนะเนี่ย แค้วหลุดเลยเนี่ย
อุ้ย หอยตัวนี้นะ
มันเป็นอะไร
หอยตัวนี้เฮาบ่เอามัน เพราะมันอยู่คือพระเจ้า
หอยเป้อ
มันงอยอยู่ในดอกบัว เฮาต้องปล่อยไป
มันจำศีลว่าเอาค่ะ มีอีกบ่ มาหอยจำศีล <laughs> มันเข้ากาบมันได้เนาะ มันเข้าจำศีล โอ้ย ลูกปลาเยอะๆ พี่น้องเอ้ย โอ้ กิโจ กิโจ นี่เฮ้ย อันนั้นแม่นี่ มาหอยไปเลยนี่ ตัวโลงๆ นี่นะ
หอยเชอรี่
เชอรี่ น้องกิฟเชอรี่ น้องวาย อะไร
หอยหัวใหญ่
นี่ โอ้ย ดอกบัว ดอกบัวงามๆ อะ อยากได้
ได้ดอก
สีอยากได้อะ ดอกบัวงามๆ มาพี่น้อง
ต้องบอกว่าหนาหนาอยากเลือกเอา
ให้ฉันอยากได้ดอกบัว เอาให้หน่อยอะ เสียงแหลมากเลยเพื่อนๆ ฝนกันยี่ๆ อยู่พี่น้องเอ้ย จะได้พอกินไหมหนอวันนี้เรา
เฮาต้องได้เต็มทง
วันนี้มีแสงสองแสงฮูนๆนะคะ ไม่ใช่ฮูนๆสยองศิลป์นะอันนี้ฮูนๆหากิน
ของแหบฮูนๆแหบ
นี่เฮ้ยหมากใหญ่ๆเนี่ยมันย่างด้วยๆอยู่นี่ มาเก็บให้กูแน่นี่กูยากกล้องนี่ เอามันกระมุนเฮ้ยมันมุนเฮ้ยมันเล่นลำวงสารวัตรอยู่นี่นี่เอาหน่อยแม่นี่
พ่อแม่พี่น้อง
มึงน่ะบอกหอยเต้นลำวงสารวัตรนี่
พ่อแม่พี่น้องว่าจังไดหอยมันแล่นไวกว่ากระต่าย เบิ่งดู
หอยกับกระต่ายอิหยังไวกว่ากันบ่
เบิ่งดูมันแล่นส่ำใดหอย
ปาดหลายอยู่เด้มื้อนี้นี่
ถ้ามันแล่นไวกว่ากระต่ายมันคือบ่แล่นหนีเฮาซะ
<laughs> บ้ามื้อนี้นี่เฮ้ยเอานี่ไหม
โอ้ยบักหอย
ก็สิได้หอยนี่ล่ะค่ะ ผู้อื่นเอาไปแช่น้ำแล้วก็มื้ออื่นกา
จูบ
จูบนะคะ เราก็จะมาเมาท์ทูเมาท์กับแกงหอยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมาเมาท์ทูเมาท์กัน
อุดมสมบูรณ์
น้องสีแกงหอย แกงหอยคอยอ้าย คันบ่ได้ปลาค่อตัวใหญ่ก็สิกินแกงหอยนี่แหละ
ได้ เดี๋ยวก็ฮอดหนองปลา
มันสินอนถ่าอยู่ไสเนาะ เด้นั่นน่ะหอยเชอรี่เซิงกันอีกแล้วนะพี่น้อง อ้าย บ่ดูสิ อุ้ย น้ำกระเพื่อมแห้งๆ มันคือกระเด้าแห้งขนาดตัวน่ะ อ้าว เตะ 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 อุ้ย จะน้ำกระเพื่อมพี่น้อง สุกรุนแรงแท้
ตัวนี้ไข่แล้ว ไข่แล้ว นี่ นี่กำลังไข่ นี่ ตัวนี้กำลังไข่ อุ้ย มันเนี่ยไข่หอย อันนี้บอกเขาว่าเงียบปานหอยไข่นะ
เออ
บ่ปากบ่ตีงแม่
สั่นบ่เฮ้ย เอ้า เด้มันก็บ่ได้ปากได้ตีงได้ มัน
เด้เพิ่นก็อ่องน้องลงน้ำนี่
กูว่ามันสิอ่องน้องขึ้นโคกว่าจัก
อ่องน้องลงน้ำ ลงน้ำ
เอามันถอนมันนั้นอย่าไปขัด
โอ้ย อย่าพา
หรือว่าจะเฝ้าขัดขวางความสุขของนาง
ใส่เบิ่งก่อน
นางกำลังมีความสุขนะคะ
เมาทูเมาขนาดพี่
ปิดเทอม โอ้ย ตั้งว่ามาไปวิพากษ์วิจารณ์หอยอะไรนะมันนี่ เฮ้ย มื้ออื่นสิบ่ออกเลขหอย สิบ่เฮาขึ้นเป็นบ้าเป็นป่วง
คือว่าลำไร
จัดไป เอาน้องเดียวนี่ก็พอแล้ว โอ้ย งามดอกบัวเด้
นี่ของอ้าย
หอยนะเป็นตัวจังใด หอยใหญ่ๆ เขาเอิ้นว่าหอยปากกว้าง เห็นบ่ โอเด้เพื่อนโอ้ย คู่นั้นคอยขนันสังสรรค์คันจักวาง ในเวลาว่างๆ มาแก้มร่วมกัน บรรยากาศอยู่นาหลายคนมา ทั้งเล่นลมเย็นๆ ได้พัดผ่านแล้วเด็ดๆ ชูบ้านเอานะแม่นะ
อีน้อย
มันฉี่กันอยู่นะ
มึงคือเฮ็ดเสียงแบบนี้ เฮามาสองคนกลางคืนนะ
เอ้า นั่นๆ บอกนั่นหมา อุ้ยแสงอะไรอ่ะ
ไปกับบ้านสองคนกลางคืนนะจ๊ะ
อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ไหน
มันเหมือนนะเนี่ย
เอ้ย
นี่มึงมาดูในกล้องกูนี่
ไหน
ดูมึงดูในกล้องอะมันเหมือนนะนะ
เอาอะไรนั่นน่ะ
ซื้อลืออยู่แสงไฟแสงไฟลายยุงบ่เจอ
พอมันเขาจอดแสงไฟให้ไกลอยู่
หอยจีแก้มเรา เอา
มันเขาเจ้าเลี้ยงไก่
อุ้ยลูกปลานิลบ่นี่คือหลายแท้
ลูกปลานิลหลาย
ป๊อดมันกำลังนั่นเนาะ
บักหอยนี่กะ
ละเลียบตามแคมน้ำแคมหนอง ก็มีของกินเป็นอาหาร หอยปากกว้างนั่นละโตการ มันเป็นโตมารกัดกกเข่าในนา
นั่นละจังเอานั่น แม่นแต่เพิ่นเฮ็ดกันอยู่ ข้อยก็สิเอา เพิ่นเป็นตัวการ
<laughs> ขนาดมันมีความสุขกันอยู่ก็ยังขัดขวางมันได้บ่ เอ้ย กูเหยียบหอยแล้วนี่
เพิ่นเป็นตัวการกัดกกเข่าในนา ข้อยก็เฮ็ดเพิ่นตัว
อ่ะ หาให้มันได้ปลาเนี่ยเฮ้ย ให้มันได้ปลาหน่อยนะ โอ้ย โอ้ย ละนอเมื่อ <laughs> หลังจากที่งมหอยกันมาโดนเติบก็สิได้อวย เอาคือบ่ทันอวยบ่เคยว่าเท่าใด อวยละเมื่อ ได้แต่บักหอยค่ะพี่น้อง ได้แต่บักหอยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็ก้อยหอยค่ะ หอยจีแก้มเหล้า
น้องนี่นะ
ว่า
น้องนี่จะมีหอยปังน้องนี่นะ
เหรอ
แต่ว่าคันบ่แม่นวันศีลแล้วมันจะบ่ขึ้น
อ้าว เกี่ยวอะไรกับวันศีลวันพระ
ตะกี้ข้อยก็บ่เชื่อได
เหรอ
เพราะว่าข้อยมากับไอ้แวว ข้อยว่าไอ้แววพาไปเก็บหอยปังแหน่ บ่แม่นวันศีลบ่ขึ้นดอก ก็มา โอ้ บัดนี้มาก็บ่เห็นจักหัว
อ้าว
มื้อที่สองมาอีก ข้อยว่าไอ้แวว ก็ได้ไปเก็บหอยปัง แต่ว่าบ่เชื่อได้ อยากพิสูจน์เนาะ อัน มันบ่แม่นวันศีลไอ้แววแล้วว่ะ
เออ
ก็ไปเบิ่งอีก
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง
เอาเลย
แต่พอมาแล้วก็บ่ขึ้น บ่เห็นหอยนี่น้องนี่ บัดนี้มื้อนั่นน่ะ มื้อวันศีลเนาะ ตอน 3 โมงแล้วก็เสียงตีกลอง ตุ้มตึง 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 ตึง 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 ไอ้แววก็มาพอดีแล้วก็ ไอ้แวว มื้อนี้วันศีล เจ้าต้องพาเฮาไปให้ได้ ไปไส ไปเบิ่งหนองน่ะ ตัวที่มีหอย มามื้อแลงนะ ผู้น้องกอดกันจูบกันเฮ็ดเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
อย่า
เอา เอาแม่นหนองเดียวกันบ่นี่วะ
หอยพี่หาย อย่างหอยวัน ก็ซั่นแล้วก็สั่งซื้อให้มันใหม่ซะ หอยพระ หอยวันศีล หอยหยัง
นับตั้งแต่มื้อนั้นข้อยก็เชื่อว่า เออ หอยปังนะครับ บ่แม่นวันศีลแล้วอย่าไปหามัน
แม่นอยู่บ่พี่น้อง หรือว่านางตั้งนางกุขึ้นมาเองของนาง
จริง ข้อยมาเห็นด้วยกับตาเลยน้องตัวนี้นะ
โพดโผขนาดนั้นกับวันศีลจังมาเอาซะ
บ่ คันมื้อใดวันศีลกับคันบ่ได้ยินเสียงกลอง ตุ้มตึง
อ้าว นั่นนั่นบ่
ตุ้มตึง
มันม่วนบ่
มันก็บ่ได้ขึ้นเลยค่ะ
มันลงมาเต้นระบำกันบ่ โอ้ย อุกอ่างทางใจว่าเรื่องหอย
อ๋อ มันขึ้นมาท่ากินขนมนะไอ้เจียวน้อย
<laughs> อ่ะ ยังสิลงอีกอยู่
ลงตัว
อ่ะ ลงไปส่องเบิ่งอีกกันจะไปหน่อย
มันเห็นปลา
จะงม
บ่เฮ้ย ถ้าสิเห็นปลาจังได๋แนมไป พอเห็นแต่ตาหมา เห็นมงกก
โอ้ย บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย หมาน่ะไปไล่ปลาออกหมดก่อนแล้ว บ่ได้ปลา ได้ปลาค่อน้อยโตหนึ่งกับปลานิล ได้แต่หอยตัวมันแล่นบ่ไหวนี่แหละ
มันแล่นไว
เออ หมาน่ะก็จักสิอยากหมานะ มีหยังบ่ กูมีหมาในตู้ สูสิมาอีหยังมา พอดีไล่ปลาหนีเบิด
บ่ต้องยาก บ่ต้องยากสู้เฮา
อยู่เฮือนกูบ่ได้เลี้ยงหมานะ
บ่ต้องยากให้สู้มาเฮา
ว้าย กูเฮาเองก็ได้ ซ้ำเฮ็ดหมานี่ กูเฮ็ดคือหมา กูเฮ็ดคือกว่าหมาอีก
โอ้ย เมื่อคืนในป่าต้นเนี่ย
อ้าย ยุงน่ะก็แน่ๆๆๆอยู่ ก็ยังดีอยู่ มันก็ยังมีมารยาทอยู่ ยุงก็ขอกินแน่ๆๆๆอยู่ในหู
กินดอกปลาน่ะสิ
บ่กินแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ปะ โอ้ย
เอาเป็นว่าอวยแล้วล่ะพี่น้อง อำลาพาจากแหละ ใส่ๆ เอามาเบิ่งดู ผลงานของเฮามื้อนี้เอามาเบิ่งดู โอ้ พอสิกุ้มลูกกุ้มผัวอยู่บ่ดอกพี่น้องเนาะ เป็นแต่กุ้มลูกกุ้มผัวอยู่บ่คะ ได้แต่บักหอยนี่ล่ะ จูบกันเบิดมื้อค่ะ <laughs> Mouth to mouth กันค่ะพรุ่งนี้
มื้ออื่นถ้าสิ
ค่ะ
มื้ออื่นถ้าสิเฮ็ดปากแบบใดบ่ เฮ็ดปาก
เฮ็ดปากจูๆ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้แหละพี่น้องค่ะ อวยลึกเมือซะก่อน หาปลาก็บ่ได้ค่ะ ได้แต่หอยค่ะ หอยค่ะ หอยคราง หอยครวน
หาปลาน่ะก็บ่ได้
ค่ะ ด้วยเจ๊ออค่ะ แล้วก็เจ๊ศรี วันนี้แสงฮูนๆออกไปหากินกลางค่ำกลางคืน ปกติไม่ค่อยออกไปไหนค่ะวันนี้ ว้าย ถอดหัวหรือว่ายังไง ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ปกติก็บ่มานำเฮานี่ล่ะ
ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจ๊ศรีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นางด้วยค่ะ เจ๊ออด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้นางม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 งไปทางนั้นอีกแล้ว ลุบๆ
กระท่อมน้อย